มาเด้อพี่น้องครับ มากินตำซั่วกุ้งดองพี่น้อง ใส่อีปูนานึ่งเด้อ ยายแหล่นึ่งให้ ตัวนี้น้อยแต่แซ่บ เนียน ไปเลย โอ้ สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินตำซั่วกุ้งสดปูนานึ่งนะคะ แม่ย่านึ่งกะปูมาให้ เบิ่ง
ฝนตก
กะปูน้อยเด้อจ้าพี่น้อง
เป็นไง
แซ่บ ก็แซ่บแล้วนะ กินกับเบิดโต มาจ้าพี่น้อง
หอมเนาะ เหรอ โอ้ นะ เส้นตำหมี่คือเก่า
ห่อละ 9 บาทนะคะ
โอ้ มัน ปูมัน
อยากกินทักมาโลดพี่น้อง
มาพี่น้องมา
กุ้งจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง อะไรคะ อะไรคะ
อีปูน่ะใส่แซ่บบักหลายเนี่ย
ว่ะ
สามกระปุก เก็บไว้
เนาะ น้องเหรอ เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนุบหนับเหนียวพันยันไส้ของตำมี่นะคะ ห่อละ 9 บาท ผู้ใดอยากกินก็ทักเบียร์ได้เด้อจ้า ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ
กุ้งสด
ๆ ปูสดๆ มันปู โอ้โห มา ห่วย คือเหนียวขนาดแท้ละ
แต่เหนียวดีเลย
เหนียวนุ่มจ้ะพี่น้อง ใครกินก็บอกว่าอร่อย แล้วก็ติดใจนะคะทุกคน มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน
ปู ครับ
แล้วให้หยำบ่ค่อยได้วะ
เป็นหยัง
ไม่รู้
แซ่บบ่
มันแบบ
เส้นพัน
กับปู เบิ่ง เส้นเหนียวนุ่ม อร่อย บ่อมน้ำพร้อมพี่น้องจ๋า เส้นบ่อมน้ำ เอาไปเฮ็ดข้าวปุ้นซาวแซ่บ ตั้งแต่ทำคลิปมาก็กินแต่ตัวนี้แหละ ตลอดเลย
ครับ
มา เอาคือเหี่ยวแนวนี่ งอละงอก หน่วย
กุ้งสดเนาะ
ฮะ
กุ้งสดเจ้าเดียว
มันถึงบ่ตึงบ่ตา มาพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งดิล่ะ คดๆ ด้วย
คดๆ จังได๋
หืม
โอ้ย คือแซ่บเนาะ กุ้งสดบ่ได้กินโดนนะ แซ่บ
ช่วงนี้กินแต่กุ้งสด เอ้ย สุกหรือเปล่า
อีปูเนี่ยคักแซ่บ ปูนาเนี่ย
ปูนาน้อย นึ่งแล้ว พอนึ่งแล้ว เปลือกมันก็กรอบค่ะ ทุกคน แซ่บอะ พัน พันไปเลย แซ่บๆ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
หอม หอม มัน อร่อย
มาก
เอามา ผักคนละอัน
หมด เบิดคำด้วย
โอ้ บาด
คำหนึ่งเลย
โอ้ คักอยู่เด้ รอเขากินบ่เจ้าเนี่ย
แซ่บละ แคบหมูก็อร่อย แบบเคี้ยวง่ายอะ ถ้าชิ้นใหญ่อะ เคี้ยวยาก กะปู กะปู ใช่ไหม
ใหญ่ดีครับ มันสุกเหรอ หอม ไปหน่อยไปงานบอลลูน
นั่น ก็ทาง
ครับ เอา รับลูกเอา ดูอยู่บ้านนี่แหละ
แซ่บแฮง เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ตำกุ้งสดค่ะ ใส่ปูนานึ่ง ปูนานึ่งนี่ พอนึ่งแล้วเปลือกบางดีเนาะ กินได้
มันตัวน้อย
เปลือกแหละ มันตัวน้อยพร้อม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์นำแน่ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาฝนตก
ฝนตกแล้ว
สวัสดีค่ะ ว้าย ฝนตก
เราไปเก็บผ้าไป เก็บผ้าเลย เราค่อยเก็บเอง
เก็บไฟกันเนี่ย